เมื่อกี้เป็นเสียงเปิดกล่องยกนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะปิดกล่องยก นี่แค่ด้านล่างใบเดียว สังเกตดูว่าถ้าด้านล่างใบเดียวเสียงจะยังไม่ค่อยแผดมากนะครับ เปิดด้านล่างปุ๊บ เปิดยกหัวฉีดปุ๊บ แว้นขึ้นมาทันที นี่เปิดกล่องยกแล้วครับ ครับ ยกหัวฉีด Sonic Boom ร่วมกับด้านล่าง Sonic Boom ท่อเม้งซังครับ เสียงสะใจ